แดนวรเวชควงแพทตี้ฮันนีมูนหวานที่ญี่ปุ่น ชาวเน็ตแซวเบบีต้องมาละ เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิง ที่เพิ่งควงกันเข้าพิธีวิวาห์กันไปได้ไม่นานสำหรับนักแสดงหนุ่มแดนวรเวชกับหวานใจสาวสวยแพทตี้อังสุมาลิน ซึ่งบรรยากาศดูเรียบง่ายตามสไตล์ความตั้งใจของทั้งคู่ ที่มีแขกผู้มีเกียรติแค่คนสนิทท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องและแฟนคลับ ล่าสุดทั้งคู่ควงกันไปเติมความหวานกันที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นทริปฮันนีมูน ทั้งคู่ก็ไม่พลาดสาดโมเมนต์สวีทออกมาฆ่าคนโสด โดยการโพสต์ภาพคู่สุดน่ารัก อบอุ่น ที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมแคปชั่นสุดฟินว่า ขอให้ความรักของเราสว่างไสว สีสันสดใสตลอดไป เหมือนไฟคริสต์มาสที่นี่เลย แหมแหมแหมหวานขนาดนี้ทำเอาแฟนคลับลุ้นว่าทายาทต้องมาจากทริปญี่ปุ่นนี้แน่นอนละค่ะ